สวัสดีครับ คุณครูชวลิต กับผมนายเจตริน คำวังฆ้อง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสิบเอ็ด เลขที่ เจ็ด ครับ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อบ่อเกิดศาสนา ซึ่งที่ผมได้สรุปมาก็คือมีสี่หัวข้อนะครับ ก็คือหัวข้อที่หนึ่ง ความไม่รู้ ความไม่รู้เหตุเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ เมื่อเห็นรุ้งกินน้ำก็เข้าใจผิดว่าเกิดจากอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลให้เกิดขึ้น จึงทำนายไปตามความเข้าใจของตน หัวข้อที่สอง เรื่องความกลัว ดิไมคริสมีความเชื่อว่าความกลัวเป็นเหตุให้มนุษย์หันมานับถือศาสนา มนุษย์กลัวสิ่งลี้ลับ กลัวปรากฏการณ์ต่างๆทางธรรมชาติ เช่น ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฟ้าแลบ และน้ำท่วม ที่ที่ทำให้มนุษย์หาที่พึ่งทางใจเพื่อบรรเทาความกลัวนั้น จึงเป็นเหตุให้นับถือศาสนาขึ้นมา หัวข้อที่สาม ความจงรักภักดี ความจงรักภักดีคือความเชื่อในสิ่งนั้นว่ามีอำนาจเหนือคนหรือว่ามันบุคคลที่มีความเลื่อมใสในสิ่งนั้นหรือบุคคลความรักและความนับถือการแสดงความเคารพทางกาย หัวข้อที่สี่ เกิดจากความอยากรู้เหตุผล ความอยากรู้เหตุผลนั่นก็คือจะต้องคิดค้นถึงเหตุผลที่แท้จริงว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาจากอะไร เช่น เจ้าชายสิทธัตถะได้ทอดพระเนตรเห็นแก่คนแก่ ขอขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ